รวมโมเมนต์ณเดชน์คูกิมิยะ ขวัญใจขนส่งสาธารณะ ที่ชอบซ้อนท้ายพี่วินมีเหตุผล ตั้งแต่พระเอกณเดชน์คูกิมิยะ เข้ามาในวงการบันเทิงจวบจนถึงปัจจุบัน เป็นคนที่ใช้ชีวิตบ้านๆติดดินเรียบง่ายสุดๆ โดยเฉพาะเวลาอยู่ในกรุงเทพ ไปไหนทำอะไรก็แทบไม่จับรถส่วนตัว ใช้ขนส่งสาธารณะตลอด ไม่ว่าจะเป็นพี่วิน มอเตอร์ไซค์หรือจะเป็นรถไฟฟ้า ซึ่งเจ้าตัวให้เหตุผลว่าอยู่กรุงเทพใช้วินมอเตอร์ไซค์สะดวกที่สุด ราคาก็ดี รถไม่ติดด้วย เขาซอกแซกได้ตลอด ใช้บริการบ่อยมากๆ พอกับรถไฟฟ้า บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที จนตอนนี้กลายเป็นอีกหนึ่งขวัญใจของพี่วินไปแล้ว ทุกๆวัน บางครั้งก็มีให้ทิปเพิ่มด้วย ซึ่งงานนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นหนุ่มหล่อมีสไตล์ และใช้ชีวิตติดดินแบบสุดๆ ไม่แปลกเลยที่ได้ใจสาวยาย่าอุรัสยา ว่าที่ภรรยาสาวแสนสวยได้เป็นอย่างดี เอ๊ะ หรือว่างานนี้จะเก็บเงินไปขอสาวยาย่าแต่งงานขนุ่มณเดชน์ขา แต่รวยๆแบบหนุ่มณเดชน์ไม่ต้องเก็บเงินแล้วล่ะค่ะ รอแค่ทั้งคู่มีเวลาว่าง มาเตรียมงานกันบ้างก็มั่นใจนะคะว่า งานจะต้องออกมาดีไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะตอนนี้เองก็ยังไม่ได้เลิกและก็ยังไม่ได้ตกลงกันเรื่องแต่งงานอย่างชัดเจน มีแค่การขอแต่งงาน และออกมาเปรยๆถึงงานแต่งงาน ก็มั่นใจนะคะ ถ้ามีรุ่นพี่รุ่นเพื่อนหรือคุณพ่อคุณแม่ มาช่วยจัดการเป็นธุระเรื่องงานแต่งให้ หนุ่มณเดชน์คูกิมิยะ และสาวยาย่าอุรัสยา จะไม่เป็นกังวลและจะได้แต่งงานในเร็ววันแน่นอนค่ะ มั่นใจภายในปีนี้อย่างแน่นอน
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า